คนที่เกิดปีระกา ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางทุกรูปแบบเซลล์ PR ประชาสัมพันธ์โบรกเกอร์นายหน้าการคมนาคมทุกรูปแบบดีนะคะ
อืม อืม
แต่การเงินเวลาจะได้เงินเนี่ยรอนานนิดนึงแต่ได้ค่ะ ความรักเป็นปีที่ผู้ใหญ่เริ่มเปิดใจ หากเมื่อก่อนเนี่ยผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความรักของคุณ หรือผู้ใหญ่บ้านเราบ้านเขา เป็นปีที่คุณสามารถพิสูจน์ใจตัวเอง ให้ผู้ใหญ่ยอมรับและเข้าหาทางบ้านได้และเป็นปีที่ถ้าใครพรากจากคาราคาซังมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้พรากจากแบบชัดเจนได้
อืม
เพื่อเริ่มต้นใหม่กับใครแบบชัดเจนเช่นกันค่ะ
อืม
สุขภาพก็ในนี้ไฟหรือเป็นไพ่ที่ถ้าเรื่องสุขภาพขอดูอีกใบหนึ่งอุ้ยเป็นไพ่เบื้องหลังด้วย กล้องในนี้งานเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังดีด้วยค่ะนะคะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเพราะอยู่เบื้องหลัง ในนี้เรื่องสุขภาพไม่ได้มีอะไรที่จะบอกเรื่องสุขภาพชัดเจนแต่บอกเรื่องหากมีการจากลา สิ่งนี้จะทำให้คุณเครียดและวิตกกังวลอีกยาวนานไพ่ยาวนานเนี่ยเห็นไหมคะ
อืม
หนวดยาวก็คือเป็นคนที่ฝังใจแต่เรื่องราวอะไรไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม